สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ FC ค่ะ วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ทุกคนวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 24 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดเดี๋ยวอีก 4 5 6 วันนะคะ ทุกคนที่ใจจะได้หยุดหุ้นเนาะค่ะทุกคนเนาะ ใครอยากตามกันต่อก็ไปเจอกันที่กลุ่มนะคะ ทุกคนใจลงในช่องไม่ไหวพี่น้องค่ะใจบ่มีเวลาพักผ่อนพี่น้อง ID ใจก็ JAI 2211นะคะ ทุกคน เด่นรอบเช้านะคะใจให้9และ8มา 9 1 2 0 3นะคะ ทุกคนเลขหลุดเลขเด่นประจำวันมา3นะคะ9มาหลักร้อยทุกคนหลุดนะคะ รอบบ่ายให้7และ6มา0 5 6 4 7เด่นมาทั้ง7และ6คู่5 6 6 5ใจบ่ได้จับให้จับแต่6 4กับ6 3นอกพี่น้อง เข้าคู่7 4 4 7นะคะ มาตัวกลับรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อนะคะ ทุกคนคะ คนที่จะตามไปในกลุ่มขอคนที่เข้าใจว่าสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ คนที่หลุดแล้วก็มีมาว่าไม่ให้ไปร่วมด้วยนะคะ ทุกคนปวดหัวทุกคน <laughs> สำหรับวันที่ 25 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้เด่นรอบเช้าจะได้4และ3เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 4114 4004 44 4994 4224 4884นะคะ 3443 3113 3003 3993 3223 3883 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0นะคะ FC ขา1ค่ะ1441 1331 1991 1551 1661 1771 0110 0440 0330 0990 0660 0770 นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนคะเรามาดูคู่ตัวเด่นกันว่าท่านจะชอบหรือไม่ 4310 นะคะ FC คะ4114 4004 3443 3113 3003 1 กับ 0 รอบบ่าย 1 1441 1331 0110 0440 0330 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพุธนะคะ อยู่ที่4กับ9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นประจำวัน 4 และ 9 เป็น 4449 ติดเลขเด่นประจำวัน 4994 ไม่ติดคู่ตัวเด่นหรือเปล่านะ ติดอยู่นะคะทุกคน 3 ค่ะ 3443 3993 ติดคู่ตัวเด่น 3443 1 กับ 0 และ 4 กับ 9 เป็น 1441 1991 ติดคู่ตัวเด่น 1441 0 ค่ะ 0440 0990 นะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่น 0440 นะคะสำหรับ 04 กับ 09 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน เป็นเลข 0 ประจำวันพุธนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความชอบของ FC นะคะว่าจะนำไปใช้ไหม ใจก็เป็นแค่ผู้ให้และผู้นำแนวทางเนาะทุกคน ทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 25 มิถุนายน 2568 วันพุธ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะสุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ